สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนตุลาคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวตุลลัคนาตุลจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวตุลได้เป็นไพ่ The Justice The Magician แล้วก็เป็นไพ่ Queen of Wands Nine of Cups ใบสุดท้ายนะครับแถวบนเป็นไพ่ Wheel of Fortune ครับโอเคทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกเลยนะครับโอเคชาวตุลลัคนาตุลตอนนี้นะครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยได้เดินโคจรมาอยู่ในภพเรือนวินาศนะหรือวินาศแล้วนะครับเป็นการสิ้นสุดในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างไปหรือตัวคุณเองอาจจะดูมีพลังงานความรู้สึกในเรื่องของการมีแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับมีโลกส่วนตัวนะครับแล้วก็มี introvert มากขึ้นในเรื่องของการคิดการตัดสินใจหรือทำอะไรอาจจะดูมีการแบบปลีกวิเวกนะครับในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ Nine of Cups เกิดขึ้นคือตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเฟดตัวออกมาและอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งนะครับเพราะดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรเป็นนิจด้วยนะครับนิจจะเนี่ยอยู่ในเรือนราศี วินาศเนี่ยอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกต้องตัดสินใจต้องคิดต้องทบทวนอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเราเองสักระยะหนึ่งนะครับต้องเลือกทาง Justice คือการเลือกทางเดินกับในเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นหรือว่ามีแนวทางในการ balance สมดุลความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นจริงๆแล้วอะครับดวงของไพ่เนี่ยเปิดออกมาแล้วเนี่ยดีทุกใบเลยนะครับก็ยังสามารถที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้จากการ healing ความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นนะครับก็พยายามเปิดรับเปิดโอกาสดีๆให้กับตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้และเราอาจจะยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ยังเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับอิทธิพลของชาวราศีตุลลัคนาตุลตอนนี้ดาวคู่ของคุณนะครับโคจรอยู่ในภพเรือน ลัคนานะเป็นตำแหน่งปาลเกษตรแล้วก็กำลังจะเลื่อนไปอยู่ในตำแหน่งนำหน้าลัคนาเป็นตำแหน่งเกษตรบดีแล้วแต่ดาว คู่ของคุณเนี่ยโคจรร่วมกลุ่มกับดาวพุธตลอดเลยตั้งแต่ในช่วงของที่ทับลักษณ์แล้วก็ไปอยู่นำหน้าลัคนาก็เกาะหนึบกันอยู่กับดาวพุธอังคารกับพุธเนี่ยเป็นคู่วิวาทะอันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงมีการทะเลาะกันบ้างในเรื่องของความรู้สึกหรืออารมณ์สิ่งต่างๆที่ดูไม่ค่อยได้ดังใจอาจจะต้องให้เวลากับในเรื่องของการตัดสินใจกับความสัมพันธ์สักระยะหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเรารีบเร่งเกินไปหรือทำอะไรที่มันอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่ตัวคุณเองอาจจะดูมีปัญหามีประเด็นได้อันนี้คงต้องให้เวลาอีกสักเล็กน้อยนะครับอาจจะยังพอที่จะยังไปต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่ดีได้ทีเนี้ยเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันต่ออีกนิดนึงนะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลเพิ่มเติมนะครับ เวลาพูดอะไรก็ควรที่จะแบบว่าถนอมน้ำใจในเรื่องของคำพูดด้วยอันนี้ก็น่าจะดีนะครับหรือคิดก่อนพูดด้วยบางครั้งเขาอาจจะไม่โอเคกับคำพูดของเราอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับไพ่ที่ได้คือไพ่ The Temperance 3 เหรียญ 8 เหรียญ ราชินีถือเหรียญโอ้เหรียญเยอะอยู่นะครับไพ่ใบสุดท้ายเป็นคิงถือดาบอิทธิพลใต้สำรับไพ่ Lover ครับ โอเคไพ่ Lover มาแปลว่าตัวเราเองอาจจะยังมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังปรับและเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรู้สึกที่ดีร่วมกันอยู่ก็เป็นไปได้เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์สำหรับชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลอาจจะยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะตัวคุณเองยังสามารถที่จะ ปรับและเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังไปต่อกับความรู้สึกที่ดีได้อิทธิพลของไพ่ยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงเนี้ยตัวคุณเองอาจจะดูดีมีเสน่ห์มี passion นะครับที่ดีจากไพ่ใบนี้ Queen of Wands นะครับและเรายังสามารถที่จะปรับในเรื่องของกลยุทธ์วิธีการในเรื่องของการที่เรากับเขาจะยังหาทางออกในลักษณะของการที่มีความรู้สึกดีๆร่วมกันได้และทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสที่จะไปต่อกับความรู้สึกที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูมีโอกาสของการพัฒนาการเติบโตและการต่อยอดไปอนาคตข้างหน้าจากไพ่ The Wheel of Fortune นะครับ Wheel of Fortune หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือยังสามารถที่จะปรับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันได้ดีขึ้นและยังสามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในอดีตหรือในเรื่องของความรู้สึกที่ตัวคุณเองกับเขาอะนะครับที่อาจจะมีประเด็นมีปัญหาต่างๆอาจจะคลี่คลายนะครับหรืออาจจะแก้ไขได้หรืออาจจะแบบสามารถที่จะละทิ้งแล้วเริ่มต้นกับความรู้สึกที่ดีได้อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะว่ามีไพ่ The Magician มาด้วย Magician เนี่ยหมายถึงการ ปรับการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็สามารถที่จะดำรงอยู่ในเรื่องความรู้สึกที่ เราสามารถที่จะแบบอารมณ์อร่วยกันหรือว่าคุยกันหรือพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีตรงนั้นได้อันนี้ก็เป็นโอกาสดีๆได้อีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับและวงล้อแห่งโชคลาภนะครับแล้วก็เป็นไพ่ Magician นะครับจริงๆมีไพ่ใบนี้ด้วย The Temperance มีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองใครที่อาจจะมีปัญหามีประเด็นหรือการแบบมีอะไรที่มันอาจจะแบบจบเลิกลากันไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ได้นะครับถ้าตัวเราเองรู้จักที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นแล้วทำให้ตัวเองรักในเป็นตัวของตัวเองที่สุดนะครับจากไพ่9ถ้วยนะมันก็จะทำให้คุณดูดีมีเสน่ห์มีอำนาจในลักษณะของการดึงดูดใจความรู้สึกที่ดีเพราะตัวเราเองอาจจะต้องใช้ความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวเองให้มากขึ้นนะครับราชินีถือเหรียญมาราชินีถือเหรียญกับราชินีถือไม้มานะครับเป็นอะไรที่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์ดูมี โอกาสดีๆความรู้สึกดีๆได้เพราะราชินีถือเหรียญคือความมั่นคงความเสถียรที่ดีแต่ในขณะเดียวกันต้องรู้จักที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงด้วยคำว่าเสถียรไม่ได้แปลว่าปรับเปลี่ยนไม่ได้นะครับปรับเปลี่ยนได้แต่ว่ามันจะเป็นการปรับเปลี่ยนในมุมมองความรู้สึกไม่ใช่แบบเป็นการปรับเปลี่ยนในลักษณะของความลังเลเพราะราชินีถือเหรียญเนี่ยจะไม่ลังเลกับความรู้สึกเราอาจจะดูมีความรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรดีเหมือนแบบอดทนต่อความรู้สึกที่ดีได้มากกว่าเดิมก็ได้เช่นกันเพราะว่าตอนนี้มีดาว อังคารคือดาวคู่ของคุณเนี่ยอ่อนกำลังลงแล้วทับรักเรามันอาจจะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้เปรียบในเรื่องของการที่เขาอาจจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและเข้าหาเรามากขึ้นก็ได้เพราะว่าตอนนี้นะครับดูเหมือนเขาอาจจะดูจริงจังกับเรานะ8เหรียญนะครับแล้วก็มีไพ่ The Temperance นะครับเขาอาจจะต้องปรับสมดุลกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณด้วยและตัวเราเองก็ต้องยืดหยุ่นแล้วก็ต้องปรับก็ต้องเปลี่ยนแปลงให้มันเข้ากับสถานการณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดูมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีแล้วก็มีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องของความรักได้หรือเราอาจจะต้อง ให้นะศาสตร์ของการที่ต้องมี สามเหรียญมันหมายถึงให้โอกาสนะครับเราต้องให้โอกาสกันและกันและคิงถือเหรียญคิงถือดาบขอโทษครับคิงถือดาบเราก็ต้องพยายาม คิดจัดการหรือปรับวิธีการต่างๆเนี่ยเราต้องพยายามยืดหยุ่นอย่าแข็งกับสิ่งที่เราทำหรือเรารู้สึกแค่นั้นเพราะไม่งั้นเนี่ยปัญหาสิ่งต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คลี่คลายมันอาจจะไม่ได้แบบ มีแนวโน้มของการปรับทิศทางในมุมที่ถูกต้องดังนั้นไพ่บอกว่าให้เราพยายามมีเหตุมีผลในการตัดสินใจแต่ในขณะเดียวกันต้องรู้จักปรับสมดุล balance ความรู้สึกของเขากับเราให้มากขึ้นให้โอกาสระหว่างกันและกันนะครับมันก็จะยังพอที่จะยังมีโอกาสของการเดินหน้าต่อในเรื่องของความสัมพันธ์และคุณกับเขาอาจจะยังเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันได้และมีโอกาสที่จะยังกลับมาในความสัมพันธ์ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อกับความรักได้ดีขึ้นอันนี้เป็นสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลที่จะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีก็โคจรอยู่ในภพเรือนกัมมะจริงๆจะดีแล้วก็เด่นในเรื่องการงานนะครับมีคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์หรือมีการเติบโตพัฒนาใน ด้านของ เขาเรียกว่าอะไรในด้านของการงานเนาะแต่ part นี้จะมาดูเรื่องดวงความรักแต่ความรักความสัมพันธ์มันก็มีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจในการกระทำในเรื่องของการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับโอเคทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัว add ไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ